สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว iPad Air เอ็ม สอง นะครับ ตัว สิบสาม นิ้ว นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่ Apple ทำ iPad จอใหญ่กว่าขนาดมาตรฐานใน iPad ที่ไม่ใช่รุ่น Pro นะครับ คือขนาดหน้าจอแบบเนี้ย ถ้าใครเคยใช้งาน iPad Pro มา น่าจะเป็นหน้าจอที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าอย่าง iPad Pro เขาจะมี สอง ไซส์หน้าจอก็คือไอไซส์หน้าจอปกติประมาณ สิบเอ็ด นิ้วใช่ไหมก็จะมีตัวจอใหญ่เป็น สิบสองจุดเก้า นิ้ว หรือว่าปัจจุบันเป็น สิบสาม นิ้วไปแล้วนะครับ ในรอบนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Apple เนี่ย ทำ iPad ไม่ Pro อย่าง iPad Air ตัวนี้แต่มีขนาดหน้าจอใหญ่นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ผู้ใช้มากขึ้นละกันใครที่อยากได้ iPad จอใหญ่ๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยากจ่ายเงินในระดับของตัว Pro เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ตัวนี้ก็ดูเป็นทางเลือกน่าสนใจนะครับ นอกจากนี้การอัปเกรดของ iPad Air เนี่ยจากที่ปีที่แล้วทั้งปีไม่เปิดตัว product ใหม่เลยนะครับ รอบนี้เปิดตัวตัว iPad Air ตัวใหม่เนี่ยชื่อว่า iPad Air หก หรือว่า iPad Air ตัว เอ็ม สอง ก็ตามแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีการอัปเกรดชิปเซ็ตขึ้นมาใหม่ นะครับ มีการอัปเกรดในเรื่องของตำแหน่งการวางกล้องแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่รองรับเพิ่มเติมมานะครับ โดยในวันนี้ตัวที่เราจะรีวิวกันก็คือตัว iPad Air ตัว เอ็ม สอง นะครับ สิบสาม นิ้ว ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เรามาเริ่มที่ในเรื่องของการดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ในแง่ของการดีไซน์เนี่ยจริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้แล้วก็อ้างอิงได้ทั้งตัว สิบเอ็ด นิ้ว และตัว สิบสาม นิ้วเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้บอกกันก่อนว่า ความแตกต่างของสองรุ่นนี้ ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยเขามีความแตกต่างกันน้อยมากๆนะครับ ฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะครับ สิ่งที่เขาแตกต่างกันจะมีแค่หนึ่งขนาดหน้าจอ ขนาดตัวเครื่อง น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของตัวเสียง แม้ว่ามันจะใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็นลำโพงตัวเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่ รูปแบบของการประกอบตัวเครื่องเนี่ย ตัว สิบสาม นิ้วเนี่ยมันได้ขนาดพื้นที่ข้างในที่ใหญ่กว่า เลยทำให้เสียงเบสว่าเสียงย่านต่ำที่ออกจากตัวเนี้ย เสียงจะดีกว่า iPad Air ที่เป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะครับ ความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้านะ อย่างแรกเลยที่ชัดเจนสุดคือเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับ ปกติใน iPad เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเป็น iPad Air ตัว เอ็ม วัน หรือว่าตัว Gen ห้า นะครับ กล้องหน้าเขาจะอยู่ตรงบริเวณด้านข้าง หรือถ้าเกิดว่าเราตั้งตัวเครื่องขึ้นน่ะจะอยู่ด้านบน อันนี้ iPad เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว จนกระทั่งมันเปิดตัว iPad Gen สิบ นะครับ เมื่อสัก สอง ปีที่แล้ว แล้วมันก็ย้ายตัวกล้องมาอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงอย่างแรก กล้องเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิม รองรับตัว Center Stage เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แค่เปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆนะครับ ในเรื่องของตัววัสดุตัวเครื่องเป็นโลหะ เป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ สีสันรอบนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนหน้านะครับ มันจะมีสียืนพื้น สอง สีก็คือสี Space Gray นะครับ กับสี Starlight อันนี้มีเหมือนรุ่นก่อนหน้า กับไอสีที่เพิ่มเติมมาอย่างตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับ ม่วงก็จะออกแนวแบบพาสเทลพาสเทลหน่อยๆ เชื่อว่าน่าจะถูกใจสาวๆนะครับ กับอีกสีหนึ่งที่เป็นออกสีฟ้าๆนะครับ ก็จะเป็น สอง สีที่ดูเป็นโทนพาสเทล ดูจับคู่กับพวก Magic Keyboard สีขาวได้ดี กับสีที่เป็นมาตรฐานอย่างตัวสี Space Gray แล้วก็ตัวสี Starlight นั่นเองนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ด้านหลังเองเนี่ยนะครับ iPad Air ตัว สิบสาม นิ้วนะ ก็ มันจะมีรายละเอียดแค่ตัวโลโก้ Apple นะครับ แล้วก็จะมีตัว พอร์ตข้างล่าง สาม จุดด้วยกันตรงนี้มันจะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับ Smart Connector ไว้สำหรับเวลาที่เราเชื่อมต่อกับพวก Smart Case Smart Keyboard ต่างๆ อย่างตัวนี้เวลาเราเชื่อมต่อก็แค่แปะลงไป มันจะมีแม่เหล็กดูด แล้วก็มันจะเชื่อมต่อกัน ถ่ายโอนข้อมูลกันผ่านทางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นกล้องหลังตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอพวก โฟร์ เค ได้ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายวิดีโอระดับโปรแบบพวก ProRes อะไรต่างๆ ไม่สามารถทำได้นะครับ ในเรื่องตัวลำโพงนะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่ ก็วางตำแหน่งลำโพง สอง ตัว อยู่บริเวณซ้ายขวาถ้าเกิดว่าวางเครื่องในแนวนอนนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องการปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็น iPad Pro เนี่ยเขาจะปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้า แต่เป็น iPad Air ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้การปลดล็อกด้วยตัว Touch ไอ ดี หรือว่าการสแกนลายนิ้วมือนะครับ จะอยู่บริเวณขอบขอบมุมด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนข้อสังเกตในส่วนของการสแกนนิ้วที่เป็นบริเวณตัว Touch ไอ ดี ส่วนตัวผมเองนะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานในลักษณะของการที่แบบ ประกอบกับพวก Magic Keyboard แบบนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาใช่ไหม มันจะต้องเอื้อมนิ้วไปแตะ อันเนี้ยจะไม่สะดวกเท่ากับตัว Pro เพราะเป็นตัว Pro เนี่ยเราเปิดฝาเครื่องขึ้นมาปุ๊บตัว Face ไอ ดี มันทำงานมันจะพร้อมใช้งานทันทีเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อสังเกตของตัวการปลดล็อกด้วยตัว Touch ไอ ดี ซึ่งมันไม่สะดวกเท่ากับ Face ไอ ดี นั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณด้านบนนะครับ ถ้าเราวางเครื่องแนวนอนเนาะด้านบนตรงนี้นะครับ ยังคงเป็นตำแหน่งการเชื่อมต่อ iPad กับ Apple Pencil นะครับ แต่ว่าพอเป็น iPad Air เอ็ม สอง แล้วเนี่ย Apple Pencil ที่รองรับจะต้องเป็น Apple Pencil Pro เท่านั้นนะครับ เขาไม่สามารถใช้งาน Apple Pencil รุ่นที่ สอง เหมือนอย่างพวก iPad Air เอ็ม วัน ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปลี่ยนจาก iPad Air สี่ iPad Air เอ็ม วัน มาเป็น เอ็ม ทู หรือว่าตัว เอ็ม สอง เนี่ย อุปกรณ์เสริมที่ต้องซื้อเพิ่มแน่นอนเลยคือตัว Apple Pencil นะ ต้องเปลี่ยนมาใช้ตัว Pencil Pro นะครับ ซึ่ง Pencil Pro เองก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ มีเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมานะครับ แม้ว่าราคาจะดูเท่ากับของของเดิมเลย แต่ว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มมามันจะบีบได้นะครับ เวลาบีบในในตัวหน้าแอปเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็น tool ให้เราสลับในการใช้งาน แล้วก็ตัวนี้มันมี gyroscope มา มันรู้ว่าเวลาที่เราหมุน ข้อมือต่างๆ มันจะรู้ตำแหน่งองศาเลย แล้วก็มันจะมีเพิ่มตัว Taptic Engine เข้ามานะครับ เวลาที่เราทำการสั่งการตัว Pencil ไม่ว่าจะเป็นการบีบ หรือจะเป็นการ Double Tap เหมือนอย่างที่ก่อนหน้านี้เราเคยใช้ใน Pencil สอง มันจะมีแรงสั่นตอบกลับมา อันนี้ถือว่าดีมากนะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ Apple Pencil กำลังรับคำสั่งเพิ่มเติมอยู่นะครับ มันจะไม่เหมือนตัวรุ่นก่อนหน้าที่แบบบางทีเราวาดวาดเขียนเขียนไปแล้วเราไป Double Tap โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ มันก็เปลี่ยน tool หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมือจากปากกาเป็นยางลบ ก็ทำให้งานเราหายหมด อันนี้ดีนะครับ เวลาเรา double tap มันก็จะขึ้นเตือนด้วยว่า โอเค มีการสั่ง double tap ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการตอบสนองตัว Pencil กับหน้าจอ อันเนี้ยดูในมาตรฐานเดียวกับตัว Apple Pencil Gen สองอ๋อแล้วก็รองรับฟีเจอร์การ hover แล้วนะครับ ก็คือ เราไม่จำเป็นจะต้อง แตะตัว Pencil อย่างเดียวลงไปที่หน้าจอแล้วมันสามารถจ่อทิ้งไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ทั้งในเรื่องของตัวการวาดภาพหรือว่าการจดบันทึกก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น iPad Air ตัว เอ็ม สอง หน้าจอเดิมเนี่ย สิบเอ็ด นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องใกล้ๆของเดิมก็พกพาสะดวกประมาณ สี่ร้อย กรัมนิดๆนะครับ แต่พอมาเป็นตัว iPad Air เอ็ม สอง สิบสาม นิ้วเนี่ย น้ำหนักตัวเครื่องบอกก่อนเลยว่าไม่ Air อย่างที่เขาบอกนะครับ เพราะคือตัวเครื่องมัน Air ดูเหมือนจะเบาใช่ไหม ตัวนี้แท็บเล็ตอย่างเดียว หกร้อยสิบเจ็ด กรัมในรุ่น Wi-Fi นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น cellular ด้วยก็เพิ่มอีก หนึ่ง กรัมเป็น หกร้อยสิบแปด กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดว่าจะซื้อตัวนี้มาแล้วก็เฮ้ยพกพาไปใช้งานข้างนอกบ่อยๆ แทนคอมพิวเตอร์ ดีกว่าการพกแล็ปท็อปไหม ผมบอกเลยว่าเมื่อประกบเขาแบบนี้นะครับ เข้าด้วยกัน กับตัว Magic Keyboard ที่รองรับหน้าจอขนาดใหญ่แล้วเนี่ย น้ำหนักรวมเนี่ย เกิน หนึ่ง กิโลนะครับ คือถ้าพกพาไปอ่ะ ไม่เบาอย่างที่คิดแน่นอนนะครับ มันจะไม่ได้ feel ของการเป็นแท็บเล็ตและมันจะมีความแบบ อีกนิดนึงก็คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ น้ำหนักรวมๆมันเนี่ยคู่มันเนี่ยรวมกันประมาณ หนึ่ง กิโลนิดๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย กรัมใช่ไหมตัว iPad อีกประมาณ หกร้อย กรัมนะครับ รวมแล้วก็โลนึง อาจจะต้องมีการชั่งใจแล้วว่า หรือว่าจะพก MacBook จะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่านะครับ ในแง่ของการดีไซน์โดยรวมเนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับว่าความที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมานอกจากเรื่องของตัวการขยับตำแหน่งกล้องแล้วก็คือมีตัว สิบสาม นิ้วเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ iPad Air เอ็ม สอง เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนหน้าคือเรื่องของตัวชิปประมวลผลข้างในนะครับ ตัวเดิมเป็นชิป เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะ ตัวนี้เป็นชิป เอ็ม สอง ซึ่งชิป เอ็ม สอง เนี่ยก่อนหน้านี้ ถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เขาเปิดตัว iPad Air เอ็ม วัน เนี่ย iPad Pro ใช้ชิป เอ็ม สอง ปัจจุบันนี้ iPad Pro ไปใช้ชิป เอ็ม สี่ iPad Air ก็เลยใช้ชิป เอ็ม สอง แทนนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ใช้ iPad Pro สิบสองจุดเก้า ชิป เอ็ม สอง มานะครับ ผมบอกเลยว่า พอได้มาลองใช้ตัว iPad Air เอ็ม สอง สิบสาม นิ้วเนี่ย ถ้าตัดเรื่องของหน้าจอที่ไม่รองรับ ProMotion ออกไปหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ออกไปเนี่ยนะครับ ความรู้สึกผมนะ ไม่ต่างจากตัว Pro เอ็ม สอง เลยนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งคือตัวชิปเนี่ย รอบนี้ Apple ถือว่าทำถึงนะ เพราะว่าเขาใส่ชิป เอ็ม สอง เข้ามาใช่ไหม แต่เป็นชิป เอ็ม สอง ที่ไม่ได้มีการลดความเร็ว ซี พี ยู ลงนะครับ แรมในตัวเครื่องมันก็เป็นแรมแปด ตัวนี้ผมซื้อ ห้าร้อยสิบสอง กิกมาใช่ไหม ก็เป็นแรมแปด กิกะไบต์ ตัวชิป เอ็ม สอง ความเร็วของชิปเนี่ยเท่ากันกับ iPad Pro ที่เป็น เอ็ม สอง เลยนะครับ ผมลองทำ benchmark ออกมานะครับ คะแนน Geekbench เนี่ย Single Core สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนน ส่วน Multi Core เนี่ย เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน เกือบหมื่นหนึ่งอะถามว่าความแรงระดับนี้มันเกินที่จะแบบใช้งานระดับ User ทั่วไปแล้วนะครับ เราสามารถแบบเล่นเล่นเกมที่ ระดับ Triple A อย่างพวก Death Stranding ที่ port มาลงเนี่ยเล่นได้อย่างลื่นไหลสบายใจมากๆนะครับ Genshin Impact เองปรับสูงสุดเล่นได้โคตรลื่นเลยนะครับ จะติดแค่ว่า frame rate เนี่ยมันรองรับแค่ หกสิบ เฟรม แต่ว่าด้วยตัวชิปมันเองเนี่ยมันอาจจะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่หน้าจอมันเองเนี่ยเป็นจอปกติธรรมดา หกสิบ เฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นมันก็เลยเล่นที่ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ลื่นไหลมากๆนะครับสำหรับตัว iPad Air นะครับ แน่นอนว่ามันทำแค่ สองสาม อย่างนี้ได้อย่างลื่นไหล เพราะฉะนั้นอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เพื่อนๆจะตัดต่อวิดีโอ ด้วยตัวมันเอง จะมีการใช้แอปอย่าง Procreate ในการวาดภาพ หรือจะไปถึงอย่างตัว Procreate Dream นะครับที่เป็นแอปตัวใหม่ของ Procreate ที่มันสามารถทำแอนิเมชัน จากตัวว่าภาพวาดของเราได้ด้วยเนี่ย ผมว่าตัว iPad Air เอ็ม สอง เนี่ยมันให้ประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อการใช้งานมาก ๆแล้วนะครับ คือต่อให้เป็นผู้ใช้ธรรมดา เป็นน้องๆนักศึกษา หรือจะเป็นแค่แบบว่า หรือเป็นระดับคนทำงานที่ไม่ได้ทำงานระดับโปร ผมว่าความแรงของ iPad Air เอ็ม สอง ตัวนี้ เพียงพอต่อการใช้งานมาก ๆ ในตอนนี้แล้วเลยนะครับ และในอนาคตก็เชื่อว่าด้วยความที่มันใส่ชิป เอ็ม สอง เข้ามานะครับ เป็นชิปที่ยังอยู่ในระดับที่ ถ้าพูดถึงการใช้งานต่อเนื่องในอนาคตอย่างแบบเรื่องของการใช้งาน เอ ไอ การใช้งาน Neural ต่างๆ ผมว่าชิป เอ็ม สอง ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับบนๆของอุตสาหกรรมชิปเซ็ตตอนนี้อยู่นะครับ แม้ว่ารุ่นใหม่ของมันอย่าง เอ็ม สี่ เนี่ยมันจะแรงมากๆก็ตาม แต่ถามว่าตัวนี้ในการใช้งานระยะยาวฟีเจอร์ใหม่ๆต่างๆ ที่จะใช้งานได้เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยอยู่ ถ้าจะเลือกซื้อในตอนนี้สำหรับตัว iPad Air ที่เป็นชิป เอ็ม สอง นะครับ ถัดมานะครับเรามาคุยกันถึงหน้าจอกันบ้างนะครับ ใครที่เคยใช้งาน iPad Air ตัวก่อนหน้ามาเนี่ยจะเห็นว่าจอมันค่อนข้างเล็กนะครับ จริงๆมันก็เป็นหน้าจอไซส์ขนาดมาตรฐานของแท็บเล็ตแล้วกันนะครับ มันเหมาะกับการที่จะหยิบมาเล่นเกม ใช้ในการจดบันทึกนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนการขยับหน้าจอมาเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นที่เขาเคลมว่าเป็น สิบสาม นิ้วแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมคืออะไรก็คือมันเหมือนขยายร่างจากตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาประมาณสักสองนิ้วได้ในแนวทะแยง ก็จะมีพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นนะครับ อธิบายก่อนว่าพื้นที่การทำงานมีเท่าเดิม เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเพ่งหน้าจอเยอะขึ้นนะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่ทำงานเอกสารบ่อยๆ มีการต้องพิมพ์งานในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว สิบสาม นิ้วจะตอบโจทย์กว่าตัว สิบเอ็ด นิ้ว อันนี้แน่นอนจากประสบการณ์ใช้งานผมมา ผมเคยใช้ทั้งตัว iPad Pro ที่เป็นตัว สิบเอ็ด แล้วก็โดดมาเป็น Pro สิบสองจุดเก้า หรือว่าตัวก่อนหน้านี้ รู้สึกเลยว่าในของการทำงานอ่ะมันดูทำงานจริงจังได้มากขึ้น มันดูที่จะรองรับการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆของ iPad ได้มากขึ้น อย่างเครื่องนี้นะครับ ผมเซตแอปไว้นะครับอันนี้ตัว สิบเอ็ด นิ้วนะ ผมเซตไว้เป็นแบบ Stage Manager นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเราเปิดตัว Stage Manager มา มี dock ข้างล่าง มีแอปข้างๆ มันเหลือพื้นที่ในการใช้งานแค่นิดเดียวเองนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามาเปิดในตัว iPad Air เอ็ม สอง ที่เป็นขนาดหน้าจอ สิบสาม นิ้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้คืออะไร เราจะมี dock ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ มีแท็บข้างๆเหมือนเดิม แต่ว่าพื้นที่ในการใช้งานแอปในโหมดของ Stage Manager เนี่ย มันจะได้ขนาดพื้นที่ใช้งานใหญ่ประมาณหน้าจอที่มันขยายจนเต็มนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้ในเรื่องของการทำงานอ่ะ multitask ตอบโจทย์ขึ้นนะครับ การทำงานในเชิงแบบ Stage Manager ที่ทำให้ iPad มีความใกล้เคียงกับพวกแล็ปท็อปหรือว่า MacBook มากขึ้นเนี่ย ในการสลับแอปมันทำสะดวกขึ้นใช่ไหม ก็จะตอบโจทย์การใช้งานในตัว สิบสาม นิ้วมากกว่าตัว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แต่ถ้าในเรื่องการพกพาผมก็ยืนยันนะ ถ้าเป็นคนที่ต้องใช้งาน iPad นอกสถานที่บ่อยๆ หรือว่าเป็นน้องๆนักศึกษาที่อาจจะต้องพกไปเรียนทุกวันเนี่ย การพก iPad Air ตัว สิบสาม นิ้วออกไปเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย น้ำหนักที่ต่างกันประมาณ สองร้อย กรัมเนี่ย มีผลแน่นอนนะครับ ทั้งในเรื่องของการถือ ทั้งในเรื่องของการหยิบมาใช้งานต่างๆ เราจะรู้สึกเลยว่าตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย เรากล้าจะหยิบใช้งานออกมาบ่อยมากกว่าตัว สิบสาม นิ้วอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในการใช้งานส่วนใหญ่อาจจะใช้ทำงานนั่งโต๊ะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรืออาจจะมีรถส่วนตัวอยู่แล้ว แค่หยิบ iPad ไปทำงานนอกสถานที่ในร้านกาแฟต่างๆ แล้วก็ใช้ในการใช้เวลาในการพิมพ์งานต่อวันค่อนข้างเยอะ หรือว่ามีการที่ต้องใช้พื้นที่หน้าจอค่อนข้างเยอะ ตัว สิบสาม นิ้วก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่โอเคประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ หน้าจอของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ถามว่าการเล่นเกมแตกต่างกันอย่างไร ส่วนตัวผมเองนะ ถ้าเป็นขนาดหน้าจอไซส์เนี้ย ผมถือเล่นในมือ ถ้าเป็นเกมอย่างพวกเกม shooting ต่างๆเนี่ย อาจจะต้องอาศัยการแบบใช้โต๊ะช่วยในการผ่อนแรง เพราะว่าตัวเครื่องมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่นไปเนี่ยอาจจะเกิดอาการล้าได้ รวมถึงในเรื่องของการขยับข้อนิ้วเนี่ย มันใช้การขยับข้อนิ้วมากกว่าตัว สิบเอ็ด นิ้ว เพราะว่าพื้นที่มันกว้างกว่านะครับ อาจจะต้องมีการเซตปุ่มเยอะหน่อย แล้วก็ส่วนตัวผมเองมองว่าถ้าเล่นเกมที่ทัชหน้าจอ แล้วก็แบบเป็นเกมที่มันต้องขยับบ่อยๆ ผมไม่ค่อยถนัดนะ ผมจะถนัดการเล่นบนตัว สิบเอ็ด นิ้วมากกว่า เพราะฉะนั้นในมุมผมถ้าเป็นสายเกมแล้วไม่ได้ต่อจอยนะครับ ผมว่า iPad Air ที่เป็นตัว เอ็ม สอง สิบเอ็ด นิ้ว ดูตอบโจทย์การใช้งานมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคหน้าจอนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นอกจากความแตกต่างที่ไซส์หน้าจอไม่เท่ากันแล้วนะครับ อีกหนึ่งความแตกต่างคือความสว่างหน้าจอนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้มันมีขนาด panel ที่ใหญ่กว่า ความสว่างหน้าจอโดยรวมมันเลยทำได้สูงกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ หกร้อย nit ถ้าเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ ห้าร้อย nit นะครับ ส่วนที่เหลือเป็นจอ Liquid Retina เหมือนกันนะครับ มีเรื่องของ พี พี ไอ อยู่ในตามมาตรฐานของจอ Retina เหมือนกัน โปรไฟล์สีเป็น ดี ซี ไอ พี สาม เหมือนกันนะครับ หน้าจอรองรับ True Tone เหมือนกัน เป็นจอแบบ Full Lamination เหมือนกัน เรียกได้ว่าสเปคข้างในตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเหมือนกันแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ระหว่างตัว iPad Air ที่เป็น สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นตัว สิบสาม นิ้วครับ ถัดมานะครับ เป็นเรื่องที่คนใช้งาน iPad หลายคนให้ความสนใจเหมือนกัน คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองนะ ผมว่าแบตเตอรี่ของ iPad เนี่ย จากที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอไซส์ปกติ หรือเป็นตัวจอไซส์ใหญ่เนี่ย อายุการใช้งานระยะเวลาในการใช้งานมันเท่ากันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว iPad Air สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย แบตเตอรี่ในตัวเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ที่ built-in ความจุอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม วัตต์อาวนะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวจอใหญ่หน่อย สิบสาม นิ้วเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น สามสิบห หกจุดห้าเก้า วัตต์อาวนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ย แม้ว่าไอตัวจอใหญ่กว่าจะมีแบตเตอรี่ความจุเยอะกว่า แต่ด้วยความที่พอจอมันใหญ่กว่ามันกินไฟมากกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ทั้ง สอง ตัวไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด นิ้วหรือ สิบสาม นิ้วนะครับ Apple เคลมว่ามันใช้งานได้ยาวนานเท่ากันนะครับ ถ้าตามมาตรฐานของเขาเนี่ย ตัว สิบเอ็ด นิ้ว ตัว สิบสาม นิ้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าดูวิดีโอผ่านตัว Wi-Fi นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Wi-Fi บวก cellular เนี่ย เวลาในการใช้งานทั้งหมดก็จะลดลงมา หนึ่ง ชั่วโมงเป็น เก้า ชั่วโมงแทนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานตัว cellular ผ่านตัว ห้าจี เนี่ย แล้วก็ทำงานเหมือนกับที่เราใช้ตัว Wi-Fi เนี่ย แบตจะอยู่ได้น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถามว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ สิบ ชั่วโมงสำหรับ iPad เพียงพอไหมนะครับ ในมุมผมนะ มันถือว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่น่าจะใช้งาน iPad ยาวๆ สิบ ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้พักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะรองรับตัวชาร์จนะครับ ระบบชาร์จเร็วอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ก็คือตัวที่มันแถมให้ในกล่องนั่นแหละนะครับ ถามว่าการชาร์จเป็นอย่างไรส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่แชร์การใช้งานของผมแล้วกันนะครับ ผมจะใช้งาน iPad จนหมดวัน เสร็จปุ๊บก่อนนอนก็จะเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับ ปกติ routine จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งาน iPad เป็นหลักอย่างเดียวแล้ว เรามีโทรศัพท์มือถือมีคอมในการใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ถามว่าตัวเลข สิบ ชั่วโมงเป็นตัวเลขที่มาตรฐานไหม ผมก็ตอบว่าเป็นตัวเลขมาตรฐานของตัวแท็บเล็ตละกันนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่มันได้รับกับพลังงานที่เสียไป ผมก็ถือว่ามันเป็นเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่จัดการพลังงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับ iPad Air ชิป เอ็ม สอง รุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ iPad Air เนี่ยถ้าเอาวันที่ผมถ่ายวิดีโอนะครับยังมีขายแค่รุ่น Wi-Fi แต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็จะวางจำหน่ายตัว cellular ด้วยซึ่งจะมีราคาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับโดยตัวที่รองรับ cellular เนี่ยก็จะรองรับการใช้งาน ห้าจี เลยนะครับส่วนการใช้งาน Wi-Fi นะครับรุ่นนี้รองรับ Wi-Fi มาตรฐานสูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi หก อี นะครับเป็น สองคูณสอง ไมโม ก็ถือว่าจับสัญญาณได้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัว Wi-Fi แล้วก็เราเตอร์ Wi-Fi หก ปัจจุบันก็ผู้ให้บริการ ไอ เอส พี ต่างๆก็เริ่มทยอยเปลี่ยนเป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้ใช้ฟังก์ชันอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับในเรื่องของตัว Bluetooth ตัวนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัว iPad Air รุ่นก่อนหน้าถ้าเกิดว่าเพื่อนซื้อตัว cellular นะครับรอบนี้ไม่มีถาดใส่ซิมการ์ดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อ iPad Air ตัว cellular แล้วต้องการใช้งานสัญญาณ ห้าจี เนี่ยสัญญาณ cellular เนี่ยจะต้องใช้เป็น eSIM เท่านั้นเลยนะครับเขาจะไม่มีถาดซิมที่เป็นแบบ physical มาให้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในตัว iPad Air ที่เป็นชิป เอ็ม สอง นะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยการที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เสริม สอง ชิ้นนี้นะครับอันนี้บอกก่อนย้ำเหมือนกันว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว Air เอ็ม สอง นะแต่ว่าเรื่องของขนาดตัวเครื่องของมันเนี่ยมันเท่ากับ iPad Air ที่เป็น เอ็ม สอง เลยอันนี้ตัวอันนี้คือตัว iPad Air เอ็ม วัน นะครับตัวที่เราจะพูดถึงอุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็คือตัว Magic Keyboard นะครับสำหรับตัว Magic Keyboard เนี่ย ถ้าเป็นตัว iPad Air ที่เป็น สิบเอ็ด นิ้วก็จะมี Magic Keyboard มารองรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Magic Keyboard สำหรับ iPad Air สิบสาม นิ้วเนี่ย มันก็จะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถามว่า สอง อย่างนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คืออันนี้อันนี้ทำมาสำหรับตัวจอเล็ก อันนี้ทำมาสำหรับตัวจอปกตินะครับ ถามว่าในการใช้งานแตกต่างกันไหมนะ แน่นอนว่าแตกต่างนะครับ เพราะว่าต่อให้เราบอกว่าตัวขนาดแป้นพิมพ์มันเท่ากันนะครับ แม้ว่าในตัวที่เป็นตัวจอเล็กเนี่ย แป้นพิมพ์บางอย่างมันจะถูกย่อขนาดลงอย่างเช่นปุ่ม Caps Lock ปุ่ม Shift อะไรต่างๆ ก็ตาม เพราะว่าด้วยความที่มันมีพื้นที่น้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวคีย์บอร์ดของตัว สิบสาม นิ้วเนี่ยจะมีขนาดที่มันดูเต็มพื้นที่มากกว่าดูเหมือนคอมพิวเตอร์มากกว่านะครับ ในเรื่องของการพิมพ์เองเนี่ยนะครับช่องว่างระหว่างตัวคีย์บอร์ดตัว สิบสาม นิ้วจะมีมากกว่าตัว สิบเอ็ด นิ้วเล็กน้อย เพราะฉะนั้นมันส่งผลให้เราวางนิ้วมือเวลาพิมพ์ลักษณะแบบนี้วางนิ้วมือได้ง่ายกว่าด้วยนะครับสำหรับตัว สิบสาม แล้วก็ตัว trackpad นะครับ trackpad สองตัวนี้ผมแยกความแตกต่างไม่ออก ผมรู้สึกว่าพื้นที่ในการใช้งาน trackpad มีให้ใช้งานพอๆกันนะครับ แต่ความแตกต่างที่ผมพบก็คือในเรื่องขององศาในการใช้งานนะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยปรับองศาได้ในระดับเท่ากัน ถ้าเกิดเราวัดในเรื่องของตัวองศาเท่ากัน ส่วนตัวผมเองถ้าเกิดว่าใช้ตัว สิบสาม หรือว่าตัว สิบสองจุดเก้า ที่เป็น iPad Pro มาก่อนหน้านี้กับกับ Magic Keyboard ตัวนี้ ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเลยนะเราสามารถพิมพ์ได้สบายๆ โดยที่ไม่ได้มีการรบกวนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งการวางตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งผมเชื่อว่า iPad Air ที่เป็นตัว เอ็ม สอง สิบเอ็ด นิ้วก็ยังไม่ได้แก้ปัญหานี้ไป ผมจะติดในเรื่องของตัวตำแหน่งของตัวแท็บเล็ตมันเองเนี่ย ตำแหน่งของตัว iPad กับตัวคีย์บอร์ดนะครับ มันจะเกยกันถ้าเกิดว่าเราดูจากในในกล้อง เพื่อนๆจะเห็นว่าตำแหน่งของตัวแท็บเล็ตนะครับ ตอนที่พิมพ์คีย์บอร์ดแถวบนบ่อยๆนะครับ เราจะพบอาการว่านิ้วเราอ่ะมันไปชนกับขอบของตัวแท็บเล็ตข้างล่างทำให้มันแบบมันพิมพ์งานไม่ได้คล่องเท่ากับตัว สิบสาม นิ้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากการใช้งานของผมแล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ย ควรซื้อตัวไหนมากกว่ากันระหว่างตัว สิบเอ็ด นิ้วกับตัว สิบสาม นิ้วนะครับคำตอบมันมันแล้วแต่บุคคลจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ เน้นใช้งาน iPad เน้นพกพาออกข้างนอกบ่อยๆผมจะย้ำเลยว่าถ้าพกบ่อยๆ พกทุกวันนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบนั่งเป็นที่เป็นทางเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด นิ้วเถอะมันเป็นภาระกระเป๋าน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคแหละอาจจะพกออกข้างนอกทุกวันมีรถส่วนตัวหรือว่า อพอไปถึงที่ทำงานถึงที่โรงเรียนหรือว่าถึงที่มหาลัยแล้วเนี่ยมีที่วางสัมภาระของมันเนี่ยนะครับตัว สิบสาม นิ้วดูโอเคนะ เพราะว่าได้พื้นที่หน้าจอที่มากกว่ามันมันเหมาะกับการทำงานมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เล่นเกมที่ทัชสกรีนบ่อยๆด้วยแล้วเนี่ย ตัว สิบเอ็ด นิ้วในมุมผมดูเข้าท่ากว่านะครับ เอาง่ายๆเลยก็เกิดว่า ถ้าให้ตีเป็นกราฟออกมานะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้ใช้งาน overall พอๆกันนะครับไอ้ตัวนี้จะไปเด่นกว่าในเรื่องของ หนึ่ง การเล่นเกมกับ สอง การพกพานะครับทำงานแล้วก็พอทำได้ ส่วนตัวนี้ตัวจอใหญ่เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเลย ยิ่งการทำงานที่เป็น multitask เนี่ยการเปิด สอง จอบนหน้าจอขนาดไซส์เนี้ยผมว่ามันให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีไม่แพ้การใช้งานพวก MacBook หรือพวกแล็ปท็อปหน้าจอไซส์ปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว iPad Air เอ็ม สอง นะครับ สรุปให้ทีนึงคือมันมีตัวจอใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ลักษณะการใช้งานโดยรวมที่เหลือตัดเรื่อง Apple Pencil ออกไปเนี่ยนะครับ มันเหมือนเดิมนะครับ แค่ได้ชิปที่แรงขึ้นแน่นอน แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคาเท่าเดิมแต่ในมุมผมคือราคามันถูกลงนะครับ เพราะว่าอะไร iPad Air เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วนะครับราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นตัว สิบสาม นิ้วเนี่ยราคาเริ่มต้นคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมครับถ้าเรามาเทียบที่ตัว สิบเอ็ด นิ้ว รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น เอ็ม วัน เนี่ยมันก็ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับในตัว iPad Air ที่เป็น เอ็ม สอง นะคือความจุเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แล้วนะครับมันไม่ได้เป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์เหมือนอย่างเหมือนอย่างตอน Air เอ็ม วัน แล้ว Air เอ็ม สอง เนี่ยความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยถามว่าโอเคขึ้นไหมก็ต้องบอกตรงๆว่าโอเคขึ้น แต่ถามว่าพอต่อการใช้งานไหมในมุมผมก็ยังรู้สึกว่ายังปริ่มๆอยู่นะครับเพราะว่า แอปใน iPad มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับยิ่งถ้าเกิดว่า เป็นคนเล่นเกมแล้วด้วยเนี่ยนะครับเอาแค่ง่ายแค่สมมติว่าเล่น Genshin Impact เนี่ยเกมเดียวก็ล่อประมาณ สี่สิบ กิกแล้วนะครับพื้นที่การใช้งานจะเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นถามผมแนะนำนะก็ยังคงแนะนำว่า iPad Air ควรซื้อรุ่นกลางที่เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่างที่เพิ่มขึ้นมาในรอบนี้คือตัวท็อปสุด ความจุจากเดิมเนี่ยมันจะแค่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ตัวท็อปสุดของ iPad Air ความจุ หนึ่ง เทราไบต์มีให้เลือกซื้อกันแล้วนะครับซึ่งราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ iPad Air Chip เอ็ม สอง เนี่ยก็จะรองรับอุปกรณ์เสริมจากทาง Apple ประมาณ สาม อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ Apple Pencil Pro ตัวนี้นะครับ ก็ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถัดมาเป็นตัว Magic Keyboard นะครับ Magic Keyboard นี่ก็มี สอง ไซส์อย่างที่บอกไปเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สรุปนะครับความรู้สึกผมกับ iPad Air ที่เป็นชิป เอ็ม สอง รอบนี้นะครับ แน่นอนว่าความว้าวเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับตัว iPad Pro นะครับ แต่ถามว่าในมุมของ User ปกติทั่วไปที่ไม่ต้องการที่จะแบบใช้งานระดับ Pro ไม่ต้องการจ่ายเงินแพงมาก ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นที่อิงราคาเท่ากับของเดิมนะครับ แต่ว่าเราได้อะไรเราได้ในเรื่องของชิปประมวลผลที่ดีขึ้นเก่งขึ้น รองรับการใช้งานในอนาคตมากขึ้นนะครับ ถามว่าถ้าเป็นคนที่ใช้งาน iPad Air ตัว เอ็ม วัน อยู่แล้ว ควรเปลี่ยนไหมในมุมผมนะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการอัพหน้าจอมาใช้ไซส์ใหญ่เนี่ย ผมว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นก็ประสิทธิภาพโดยรวมผมลอง test แล้ว ต่างกันไม่ได้เยอะมากนะ เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้ iPad Air Gen สี่ มาก่อนล่ะ เออ อัปเกรดมาเป็นตัว เอ็ม ทู โอเคไหม ในมุมของผมโอเคมากๆเลย แล้วก็จะมีทางเลือกเพิ่มเติมด้วยว่าอยากจะใช้จอไซส์เดิม หรืออยากจะให้มันดูทำงานได้จริงจังมากขึ้นก็กระโดดมาใช้ตัว สิบสาม นิ้ว หรือแม้แต่คนที่ใช้ iPad รุ่นก่อนหน้านี้กระโดดมาอัพตัวนี้ก็ถือว่าได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างโอเค ในราคาที่หลายคนเข้าถึงได้ง่ายกว่าตัว iPad Pro นั่นเองครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ